สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยังอยู่ที่เมืองร้อยเอ็ดเหมือนเดิมพี่น้อง กำลังเฮ็ดงานกันเลยค่ะ เฮ็ดงานแต่เช้าฝนตกพี่น้อง เมืองร้อยเอ็ดฝนตก ยังอยู่ที่ฟาร์มเห็ดนะคะ พี่น้องเอ้ย เมื่อวานหลงทางสิมาร้อยเอ็ด ตกไปฮอดอำเภอโขงเจียม อุบลราชธานีพะนะพี่น้อง มุดเข้าไปในโขงในป่าสอดออกมา จ้าสิริพาข่อยไปจังใดพี่น้อง มาฮอดพี้จนบ่าย 2 จังได้ลงมือทำงาน บ่เสร็จพี่น้อง บ่แล้ว ต้องนอนค้างเมืองร้อยเอ็ดอีกนะคะ มื้อนี้สิเร่งงานให้มันแล้ว แล้วค่อยสิกลับอุดรนะคะ พี่น้อง พามาเบิ่งงานที่ว่าเฮายังเฮ็ดกันยังบ่แล้วนะคะ นี่คือโรงเรือนเห็ดฟางพี่น้อง โรงเรือนเห็ดฟางเด้อ ก็จะมีคุณพ่อมานำนะคะ เห็นบ่คะ มาตรฐานบ่ นี่โรงเรือนเห็ดฟางนะคะ สิได้มาตรฐานขนาดเลยพี่น้อง เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดกองเตี้ยมาก่อน แต่ว่าตอนนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นขึ้นโรงเรือนเนาะ มานี่สิพามาเบิ่งกองเตี้ยของเพิ่น เพิ่นสิโละแล้ว เพิ่นสิเล่นเฮ็ดระบบของคุณแม่น้องหมวยแล้ว เพิ่นเมื่อยเก็บบ่ไหวว่าซั่น ฝนก็ตกดีดีพี่น้อง ร้อยเอ็ดนี่อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ฝนตกตลอด แต่คุณแม่มาเบิดมื้อเบิดคืนนะคะ นี่คือกองเตี้ยของเพิ่นที่เพิ่นโละออกนะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็ดกองเตี้ย เพิ่นสิเฮ็ดประมาณนี้พี่น้องนะคะ เพิ่นก็สิเอาเฟียงมาคลุม เฟียงมาคลุมเฮ็ดอยู่จังซี่ อันนี้เพิ่นโละถิ่มแล้วพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพิ่นยังเก็บอยู่นะคะ เพิ่นยังเก็บอยู่ มันดอกน้อย มันเก็บยากพี่น้อง นี่นะคะ เห็นปะ กองเตี้ย เห็ดกองเตี้ยก็จะเป็นประมาณนี้ เพิ่นเก็บเพิ่นก็สิเปิดจังซี่พี่น้อง เห็นปะคะ มันสิออกนี่ เห็นบ่ ดอกหนึ่งนี่ เห็นปะคะ สิเป็นจังซี่ เห็นปะนะคะ นี่ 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 เป็นไปจังซี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเก็บยากเฮ็ดยากพี่น้อง เพิ่นบ่ไหวว่าซั่นว่า บรรยากาศฟาร์มของเพิ่นพื้นที่กว้างขวางนะคะ อากาศดี อากาศถ่ายเทดี เหมาะที่สิเฮ็ดเห็ดฟางเลยค่ะ เหมาะที่สิเฮ็ดเห็ดฟางเลย คุณแม่ก็เอาคุณพ่อมานำเฮ็ดโรงเรือนให้ มื้อนี้ก็สิคลุมผ้าติดผ้านะคะ ผู้ใดสนใจติดตามไว้นะคะ วันนี้คุณแม่จะคลุมผ้าติดผ้าให้ดูขึ้นโรงเรือนเลย ขึ้นโครงโรงเรือนเลยนะคะ เราเร่งงานอยู่นะคะ พี่น้อง มาไกล สิเร่งงานให้มันแล้ว เฮาก็สิได้กลับ เราไปเอาเตากลับคืนมาให้เพิ่นนะคะ บรรยากาศ ฝนตกรินพี่น้องนะคะ บรรยากาศสุดยอด เดี๋ยววันนี้เจอกันกับแม่น้องหมวยขึ้นโครงหลังคา ติดผ้านะคะ รอรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ว่าการติดผ้า การคลุมผ้าสิเป็นจังใดต่อไป ตอนนี้คุณแม่ขอเอาโครงหลังคาโรงเรือนเฮ็ดให้มันแล้วซะก่อนนะคะ กำลังเร่งงาน เดี๋ยวมื้อนี้ขอไปกินข้าวเช้าก่อนค่ะ พี่น้องค่ะ เมื่อวานผ่านยโสก็กินลาบยโส มื้อนี้มาร้อยเอ็ด เพิ่นสิเฮ็ดหยังให้กิน ไปรอเบิ่งค่ะพี่น้อง